เออ มากินหมูกระทะกันค่ะ อันที่จริงว่าจะกินพรุ่งนี้นะ มีเหตุต้องมีธุระด่วน ต้องได้ไป ธุระ ก็เลยกินซะวันนี้เลย อ่ะเนี่ยเนี่ยไม่เปิดไฟเหรอ ไม่เปิดไฟแล้วมันจะไป โถลูกเอ้ย สุกหมดแล้ว กินได้เลยทุกชิ้น หัวสุกข้างนู้นก่อนเลย
ข้างนี้เหรอ
อืม แค่นี้ก็กินไม่ทันไง
อืมไม่ทันแล้วต้องรีบพลิกพลิก พลิกก่อนมันมันไหม้
ปูอัดหนูอะ เอาไม่ตัดเนาะ เปิดใหม่ เปิดไฟใหม่ ไม่เอานี้ออกก่อน
แม่ตัดให้หน่อย
อุ้ย
อุ้ยเจ็บไหมน่ะ
เกือบไปแล้ว
ขอโทษค่ะ
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยหยิบก่อน อันนั้นยังไม่สุกเปล่า สุกยัง เนี่ย อันเนี้ยสุกแล้ว
เนี่ยสุกยังอ่ะ
โอเค
มันไหม้รีบเอาออก
อันนั้นยังอันนั้นเพิ่งเพิ่งจะทำ นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย เออ
มันเดือดอ่ะหนูปิดก่อนนะ
เดี๋ยวสิใจเย็น โอ้มันก็เพิ่งจะเดือดไหม
อืมอืม
แล้วเราปิดทำไมอ่ะ
อืมไม่ได้ปิดนะ มันดับไปเองอ่ะ
อ่ะ
มันดับไปเอง
เอาไปไว้ในจานเราเลย
มันดับไปเอง
<laughs> ขี้อวดเหมือนกันนะเรา จะกินวุ้นเส้นไหมแม่จะใส่ให้
เกินค่ะ
ไอ้ ผักอะหนูหยิบขึ้นมั่งได้ เนี่ย พอแล้วเนี่ยนี่นี่ยังไม่ได้หยิบเลยอ่ะ อ่ะ ปิดเลย ไม่
อุ้ยไม่ไม่ไม่
แม่ไม่กินแล้วนะ เรากินคนเดียวนะ
อืม
พอไหม
ก็
เนี่ยเนี่ยสุกแล้วสองอันเนี่ย นี่ก็สุกแล้วเนี่ย สุกหมดแล้ว
สุกหมดแล้วใช่ไหม
พอมัน ไม่ข้างนี้
กินได้
กินได้ใช่ไหม
ลอกไอตรงนี้ไหม
อ่ะ
อืม นี่ค่ะ ไอตรงนี้ค่ะ
สงสัยต้องพากเสียง <laughs> พากเสียงทีหลังแน่เลยเพราะว่า มัวแต่ห่วงกินเนาะ
หมูเป็นคนหมักเองเลยนะคะเนี่ย
อร่อยไหมล่ะหมักเองเนี่ย
อร่อยมาก แม่เป็นคนหมักให้อร่อยมาก
น้ำจิ้มแม่เผ็ดไปไหม
อืม เอออืม
อ้าวไม่กินน้ำจิ้ม
ชอบ
สุกี้แล้วเหรอ
ชอบ
เอา ถ้วยมาแบ่ง เพราะว่าถ้าเราจิ้มลงไปในนี้ มันจะเสีย หรือไม่ทันแล้วแม่ กินไปแล้ว
อืม
กินไปแล้วไง
ไป เทเลยนะ ตักไข่
ก็ตักเอาสิ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่แม่เขาทำเองนะคะ
เสียงไม่มีเลยเหรอ
อืม
เสียงไม่มีเหรอจ๊ะ
อืม
เปิดนี่หน่อย
เออ
แม่จะใส่ผักอีก
เปิดแล้ว
ปูอาจจะแกะออกไปแล้วกินเนอะ ซื้อหมูหมูเท่าไหร่หมูแปดสิบบาทใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ลงทุนร้อยกว่าบาท ถ้าไปกินร้านก็ เท่าไหร่ หกร้อยกว่า
ห้า เสียงขันไหม
สามเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้าอ่ะ
กินให้หมดนะเนี่ยหมูอ่ะ
หมดไปแล้ว
ไม่แม่จะย่างทีเดียวเลย เราจะได้ปิดไฟ จะได้ไม่เปลืองไฟ เราอุตส่าห์ประหยัดไฟได้ตั้งเยอะ เอาค่าไฟมากินหมูกระทะ
แม่เติมน้ำไหม
ไม่ยังไม่ได้กินสักอึกเลย
งั้นหนูย่างให้
แม่จะย่างทีเดียวไม่ไม่แม่จะย่างทีเดียวไง เราจะได้ปิดไฟ
ไปกินที่ร้านไม่มีน้ำจิ้มแบบนี้นะ
ฮะ
เขียวๆอ่ะ
มี
นี่เหรอ หนูเห็นแค่น้ำจิ้มแบบนี้
ก็มีทุกอย่าง เอาวุ้นเส้นอีกไหม
เอาอีก
พอไหม
ก็
โอเคนะ
เอ๊ะ
ปิดไฟข้างนี้เลยปิดไฟข้างนี้เลยโอเคละ เราไม่กินตั้งโอเราก็ ไม่ต้องตักไป เรากินวุ้นเส้นเราก็ตักไป
น้ำจิ้มคือสุกยังอ่ะ
สุกแล้ว หมูข้างนู้นก็สุกหมดแล้ว เนี่ย อุ้ยแม่ลูกกู
แม่แม่ไปกินบ้าง
อะไร
ถึงว่า หมูอ่ะ ยังไม่เห็นแม่กินเลย
ก็กินโอ้ยไม่กินจะยังไงกินไปตั้งหลายชิ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ นั่นแล้วเราก็ปิดแก๊ส กินอย่างเดียวไม่ได้คุยมานะคะทุกคน ไปจัดสักชุดหนึ่งเนาะ ทำกินเองนะ ร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทก็ได้กินแล้วค่ะ ขยันล้างหน่อย <laughs> ขยันล้างหน่อย โอ้ยวิดีโอเรายาวเกินไปไหมเนี่ยหมวย ฮะ
ประมาณสิบห้าจุดสี่สี่อะค่ะ
ว้าว เออยาวเกินไปแล้วโอเค เออ ก็เอาไว้แค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวย่าจะกินหมูกระทะ เพราะว่ามันจะยาวเกินไป เดี๋ยว เพราะว่าย่าจะไม่ตัดเลยนะ ก็เลยจะจะจะปิดดีกว่าเนาะหมวยเนาะ แล้ว แล้วก็มานั่งกินกัน โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ